ต่อไปเราพูดถึงโพลีแซคคาไรด์นะครับที่เป็นกลุ่มที่เป็น heteropolymer นะครับก็คือมีองค์ประกอบภายในสายนะครับที่ไม่ใช่แค่หนึ่งเดียวแล้วนะครับจะมีมากกว่า หนึ่ง แบบขึ้นไปนะครับตัวนี้นะครับเราจะพูดถึง peptidoglycan นะครับเราจะพูดถึง glycosaminoglycan นะครับแล้วเราก็จะพูดถึง proteoglycan นะครับเรามาพูดถึงในส่วน peptidoglycan ก่อนนะครับ peptidoglycan นะครับมาดูว่าโมโนเมอร์ของมันคืออะไรนะครับโมโนเมอร์ของมันนะครับก็จะมีอยู่ สอง ตัวที่เกาะกันเป็นคู่อยู่นะครับ นั่นก็คือ N-acetyl muramic acid นะครับ N-acetyl muramic acid และ N-acetyl glucosamine นะครับเขาจะจับกันเป็นคู่อยู่นะครับเขาจะจับกันเป็นคู่อยู่ อันนี้คือหนึ่งโมโนเมอร์นะครับ อาชื่อเล่นเขาก็คือ NAM กับ NAC นะครับ เพราะฉะนั้นโมโนเมอร์ของเขาก็จะเป็น NAM กับ NAC นะครับ รวมกันเป็นหนึ่งโมโนเมอร์ต่อกับตัวถัดไปครับคือ NAM กับ NAC นะครับ ก็จะต่อกันไปอย่างนี้นะครับเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นสายยาวของเขาก็คือมีมากกว่า หนึ่ง ชนิดของโมเลกุลนะครับหนึ่งมากกว่า หนึ่ง ชนิดโมเลกุลนะครับเอามาสังเกตโครงสร้างก่อนนิดหนึ่งนะครับตัวโครงสร้างที่เป็นโพลีแซคคาไรด์นะครับก็คือโครงสร้างนี้นะครับคือโครงสร้างที่เป็นวงแหวนอยู่นี้นะครับความลักษณะพิเศษนะครับของอย่างเช่นของ N-acetyl muramic acid นะครับก็จะมี pentapeptide pentapeptide นะครับซึ่งตัวนี้คือ pentapeptide คำว่า penta แปลว่า ห้า นะครับเพปไทด์ก็คืออ่าก็คือกรดอะมิโนนะครับเรียงกันอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับกรดอะมิโนนะครับ คุณลักษณะที่เราจะพบนะครับก็คือโครงสร้างนี้ก็จะไปพบในผนังเซลล์ของแบคทีเรียนะครับซึ่งพบได้ทั้งในแกรมบวกนะครับแล้วก็แกรมลบแกรมบวกนะครับก็จะพบว่า cell wall ตรงนี้นะครับ จะหนานะครับแล้วก็มีชั้น lipid bilayer อยู่ภายในนะในส่วนของแกรมลบนะครับ ชั้น peptidoglycan ของเขานะครับเป็นชั้นที่บางนะครับแล้วก็ก็จะมี lipid bilayer นะครับอยู่ สอง ชั้นระหว่าง peptidoglycan นะครับนั่นก็คือชั้นนอกนะครับกับชั้นในของ mem ของ cell membrane นะครับก็จะพบว่าแตกต่างกับแบคทีเรียที่เป็นแกรมบวกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่แตกต่างกันของแบคทีเรียที่เราจะได้เรียนในรายวิชาถัดไปนะครับต่อไปเรามาพูดถึงในส่วนที่เป็น glycosaminoglycan นะครับครับในส่วนของโพลิเมอร์ของมันจะประกอบไปด้วย โมโนเมอร์ซึ่งมีอยู่ สอง ชนิดนะครับโมโนเมอร์ของมันตัวที่ตัวที่ หนึ่ง ก็เป็น acid sugar นะครับ acid sugar อีกตัวหนึ่งเป็น amino sugar นะครับ amino sugar นะครับ glycosaminoglycan ตัวสำคัญสำคัญที่ เราสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับ ก็คือ hyaluronic acid พวก chondroitin นะครับซัลเฟตนะครับ keratan แล้วก็ heparan นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้อีกนะครับเอามาดูความสำคัญของมันก่อนนะครับ ความสำคัญนะครับอยู่ในข้อกระดูกนะครับอย่างพวก proteoglycan ที่อยู่ในข้อกระดูกก็อย่างเช่นพวกคอลลาเจน hyaluronic acid นะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบทำงานร่วมกันนะครับในการที่จะทำให้ข้อเราสามารถที่จะเดินหักงออะไรได้ตามปกตินะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราอายุมากมากขึ้นไปนะครับก็คือแก่แล้วนะครับน้ำข้อเหล่านี้นะครับก็จะเสื่อมในส่วนขององค์ประกอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคำว่าโมโนเมอร์ของสารไกลโคซามิโนไกลแคนนะครับมีกี่แบบบ้างนะครับคู่ของมันนะครับอย่างเช่นตัวอย่างด้านมุมซ้ายนะครับมุมซ้ายบนนะครับก็จะพบว่าเป็นในส่วนของ sugar acid นะครับก็คือ uronic acid นะครับต่อด้วยพันธะเบต้าหนึ่งไปสามนะครับกับกลูโคซามีนนะครับ hyaluronan นะครับแต่ถ้าเป็น chondroitin นะครับ chondroitin นะครับจะพบว่าเขาจะเป็น uronic acid หรือ iduronic acid นะครับพันธะก็ต่างกันครับพันธะของ uronic acid จะเป็นเบต้าหนึ่งไปสามกับกลูโคซามีนแต่ว่าถ้าเป็น iduronic acid นะครับจะเป็นอัลฟาหนึ่งไปสามกับกลูซามีนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับในส่วนของ keratan sulfate นะครับก็จะเป็นกาแลคโตสนะครับเป็นเบต้าหนึ่ง สี่กับกลูโคซามีนนะครับแล้วก็ในส่วนของ heparan sulfate เฮปารินนะครับก็จะเป็น uronic acid เบต้าหนึ่งไปสี่กลูโคซามีนนะครับก็แตกต่างกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ลองไปศึกษารายละเอียดได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับว่ามันมีข้อมูลเหล่านี้เราสามารถศึกษาได้ใน paper นะครับอันนี้เป็น physiological review นะครับลองศึกษาลองไปดูนะครับตามชื่อ paper นี้นะครับอันนี้ไปดูโครงสร้างครับของ proteoglycan นะครับ proteoglycan นะครับก็จะเป็นโครงสร้างที่เป็น core protein นะครับและแตกกิ่งของพวก keratan กับ chondroitin ออกนะครับโดยตัว proteoglycan นะครับก็จะเกาะอยู่กับ hyaluronate นะครับด้วย linkage โปรตีนนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนเป็นแผงนะครับเป็นแผงอยู่นะครับสังเกตนะครับ hyaluronic acid นะครับก็คือเส้นสีแดงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะมีกลุ่มของ proteoglycan ซึ่งเป็น core protein นะครับชี้ออกมานะครับเสร็จแล้วก็มีพวก keratan นะครับกับ chondroitin ที่เกาะอยู่นะครับเดี๋ยวตรงนี้จะมีนะครับตรงนี้จะมี linkage โปรตีนอยู่นะครับเกาะไว้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับนักศึกษาก็ศึกษาได้นะครับอันนี้ proteoglycan ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น core protein นะครับสำหรับการประยุกต์ใช้นะครับกับผลิตภัณฑ์และก็สุขภาพความงามเราจะพบว่ามีหลายผลิตภัณฑ์มากที่เลือกอที่นำไปใช้นะครับเราสามารถพบได้ในท้องตลาดนะครับแล้วก็ในร้านขายยาซึ่งนักศึกษาสามารถ search หาในอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปเดินดูในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยแล้วก็ร้านขายยาเงี้ยนักศึกษาก็ลองศึกษาดูได้นะครับ จบนะครับสำหรับเรื่องของ Carbohydrate